สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 13 นะ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันเช้าวันพฤหัสบดีนะตี 4นะครับตี 4นะหุ้นดาวโจนส์เช้าจะออกนะครับตี 4ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจดเอาเลยนะครับคราวนี้นะ จดเอาเลยสำหรับหุ้นดาวโจนส์นี้ก็จะเป็นเลขจากนิวยอร์กนะครับจากสหรัฐอเมริกานะตลาดหลักทรัพย์ระดับโลกเลยนะครับอาจารย์ก็ไปนำ ความ เคลื่อนไหวของเลขมาให้ชมมาให้ลุ้นกันนะครับ บินไปถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็เดินกลับนะครับประมาณนี้นะครับถึงได้ช้าไงมาออกตี 4เอามาให้ดูตี 4ประมาณนี้นะครับ1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2รอง3นะครับคู่ของเขาก็7 8 9 0นะครับความจริงมันก็น่าจะไล่7 8 9 0 1 2 3นะ7 8 9 0 1 2 3น่าจะไล่อย่างนี้ชุดวินว่างั้นเถอะนะสำหรับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่1กับ2นะครับประมาณนี้1771อันนี้คู่เจาะนะเขาเรียกคู่เจาะนะครับ1881 1991 1001 1221นะครับ2772 2882 2992 2002ครับประมาณนี้นะครับ ใครชอบแบบไหนก็จัดไปนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนะทั้งรูดทั้งวิ่งทั้งวินทั้งเจาะไม่ใช่นะครับ ใครจะเอารูดใครเคยทำมาหากินกับรูดกับวิ่งได้กินก็เอาวิ่งกับรูดไปใช้ใครเคยหากินกับวินก็เอาวินไปใช้ แต่เจาะนี่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะให้ระมัดระวังด้วยนะครับให้เติมเลขเพิ่มเลขด้วยนะ เพราะว่าอาจารย์บอกเท่านี้มันจะมักจะขยับ ไปแต้มหนึ่งหรือไม่ก็เดินหน้าแต้มหนึ่งประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังด้วยส่วนสายรูดสายวิ่งได้กินตลอดละประมาณนี้นะครับ มันลงทุนเยอะหน่อยแต่ว่ามัน ลดอัตราความ นั้นได้เยอะประมาณนี้นะครับครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอานะจดเอานะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ หนาวไหมครับตอนนี้บ้านใครหนาวบ้าง บ้านอาจารย์เริ่มร้อนนิดๆแล้วนะ แต่ตอนเช้าเย็นตอนเช้าเย็นตอนบ่ายๆจะร้อนอยู่ตอนนี้ร้อนอยู่ แต่อีกไม่กี่วันก็คงได้เปิดแอร์ตามปกติละประมาณนี้ เปิดแอร์ก็คือเงินเพิ่มละ 3,000 ละ ขึ้นละประมาณนี้ ครับโอเคนะครับตามนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ